สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งจักรวาล ขอ ปู่ฤาษี ทั้งร้อยแปดตน พรหมทั้ง ยี่สิบชั้นเทวดาผู้มีฤทธิ์วิเดช บูรพกษัตริย์ที่มีอำนาจวาสนาบารมี บรรดาเทพเทวดาที่มีเมตตามหานิยม และขอครูบาอาจารย์ ได้สถิตได้ประสาท วิชาอันเป็นการรักษาโรคภัยไข้เจ็บคนใดก็ตามที่มีโรคอะไรอยู่ ขอให้หายจากโรคนั้นทุกโรคทั้งกายและใจขอให้เงินทองไหลมาเทมาบารมีเต็มเปี่ยมให้มีบุญญาบารมีให้เป็นผู้เข้าถึงความสำเร็จทางโลกและทางธรรมอันสูงสุดด้วยเถิด โอ้โหศักดิ์สิทธิ์มากผมบอก
ครับเป็น
อ่าพระอาจารย์รักษาโรคด้วยเปล่า
ไม้ข้างนี้ ครับ ผมทำ
ดีมากเลย
ผมทำหลายอย่าง
อะไรนะ
<laughs> ทำหลายอย่าง
ทำไร่ยางครับ
ก็ต้องทำหลายอย่างเป็นพระมันต้องเป็นที่พึ่งของ
ครับ
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะส่งไปอบรม
ช่วย ช่วย ช่วย
อโรคยาสารให้เขาเนี่ยนะ เขาเรียกอะไรมาถ่ายพิษออกเป็นวิชาของพระพุทธเจ้าเป็น
อ่า อ่า
แผนโบราณเขาเรียกว่าสมุนไพรโอ้เดี๋ยวทีนี้ดัง
ครับผมชอบมากเลยผมชอบมากเลยสมุนไพรเนี่ย
ทีจะดัง อันนี้เป็นหมออยู่แล้วใช่ไหม
<laughs> สมุนไพร ครับ
มีอุปนิสัยชอบรักษาคนใช่ไหม
ครับ
เห็นคนป่วยไม่ได้ใช่ไหม
ครับสงสารเขา
สงสารพวกนี้เขาจะเป็นพวกพระโพธิสัตว์
<laughs> สงสารคน
เพราะฉะนั้น ก็ ไปเรียนรู้เดี๋ยว มีที่อยู่ยังจดจดจดไอ้ ว่างวันไหนไปอบรมที่ขอนแก่น
ขอนแก่น
รู้จักขอนแก่นดีมั้ย
ไม่รู้ครับ
ไปที่ขอนแก่นเลย
ขอเบอร์พระอาจารย์ไว้ก็ได้มีเบอร์พระอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าสี่เจ็ด
ไอเอ็กไปไหนเอ็กอะ
เก้าสี่เจ็ด
แปดสี่ห้าหก
แปดสี่ห้าหกศูนย์หกสี่เก้าสี่เจ็ดแปดสี่ห้าหกนะ
จ้า
งั้นเดี๋ยวผมโทรไปนะครับผม
จ้าพระปานนะครับ
เอาลูกศิษย์ไปด้วยผู้หญิงสองสามคน
จ้า
ไปเรียนรู้เดี๋ยวหมอนาเขาจะสอน
ครับ
ว่าอันเนี้ยถ่ายพิษยังไง ได้ใช้สมุนไพรล้างหน้ายังไงพอกหน้ายังไง อบยังไงแล้วก็เอาของเสียออกจากร่างกายยังไง
อืม ครับ
โรคมะเร็งก็หาย
ครับ
โรคทั้งหลายที่เป็นไม่ต้องไปเสียเวลาเสียเงินเสียทองให้เขามาฉีดยาเรา
ครับ
สมุนไพรตามคำสอนของพระพุทธเจ้า
ครับ
ปู่ชีวกอยู่ด้วยใช่ไหมเนี่ย
ครับผมก็ไม่รู้ว่า
ไม่รู้แต่ว่าอธิษฐานแล้วปู่ฤาษีพวกรักษาเขาก็จะมาส่งกระแสมา
ครับ ครับ พอ พออธิษฐานองค์ไหนก็มาองค์นั้นเลย
องค์ไหนก็ได้เรียกมาหมด
ครับ
ใช้ได้ นี่เขาอะให้มาดูแลไว้นี่ เพราะว่า
ครับ
จะต้องรักษาให้ประชาชนหายเจ็บหายป่วย
ครับ ผมมีโครงการผมจะทำไอ้
ชื่อสั้นๆว่าอะไรหลวงพ่ออะไร
พระหมี
พระ
ชื่ออะไรนะ
พระพระหมี
หมี
หมีหมีที่เป็นหมี
หมี
ใช่พระหมี
หมี
พระ
หรือมี
ชื่อเล่นอันนี้ชื่อเล่นพระหมี
พระหมี
พระหมีหมีอ่ะเป็นหมีอ่ะ
เป็นหมีหมีหมี
หมีเออ
พระหมีเหรอ
หมีหมี
หมีครับ
อ๋อเป็นหมีใหญ่ใช่ไหม อ่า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 
ชื่อ
อ่าเป็นว่า
ชื่อทางวัดก็พระปาน
อ๋อพระปาน
พระอะไรนะ
พระปาน
พระปานชาวบ้านเขาจะเรียกชื่อว่าอะไร
อาจารย์ปาน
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 อาจารย์ปานอ่าเราจะได้เรียกถูกต้องแห่ง ซาด็อก
ก๊อกทง
ก๊อก ทมอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปโปรโมทให้เดี๋ยวก่อนเราเป็นแผนกโปรโมทอยู่นะ
ผม เนี่ยผมจะทำเป็น
พระอาจารย์เป็นเจ้าวาดเหรอ
ใช่เด้
เจ้าวาด
อ๋อเป็นเจ้าวาดที่นี่
นี่สำนักปฏิบัติธรรม
ว่าจะทำ ไอ้แท้งน้ำใหม่เพราะว่าเห็นแท้งเก่ามันเหล็กมันผุมันเลย
พื้นที่กี่ไร่พระอาจารย์
อันนี้หกไร่หนึ่งงาน
หกไร่
ครับ
หนึ่งงาน
ครับ
โอเคโอเคโอเค รับนักปฏิบัติได้กี่สิบคน
ไม่จำกัดเหมือนกัน
ไม่จำกัดได้เลยใช่ไหม
ครับ
ศาลาก็นอนกันแบบนี้
ครับ
ไอ้พูดตะกี้เนี่ยสองสามคนนี้เขาเป็นลูกศิษย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเนี่ยเดี๋ยวมันมันมีคนไปหา ผมด้วยเดี๋ยวให้มันไปโปรโมทกัน
อ่า
เดี๋ยวก็เรียกว่าเคลียร์กันตามนี้ แล้ว ติดต่อกับวิญญาณได้เปล่า นิดหน่อย
ได้ครับ
ได้
แต่แต่ก็บางทีก็คุยกันไม่รู้เรื่อง
เราคุยกับมันแต่มันคุยกับเราไม่รู้เรื่อง
ครับ
บอกมันมันไม่เชื่อ
จะจะก็จะใช้ระบบ ตัวเลขเอาแล้วก็ไขรหัสเอา
อ๋อเหรอ
ครับ
อ่าบางคนมาเนี่ยมันอาจจะป่วยใช่ไหม
ครับ
หลวงพระอาจารย์ปานก็บอกว่าวิญญาณต้องการอะไรบอกมา
ครับ
ให้เขาบวชให้ไหม
ครับอันอย่างนั้นพอรู้อยู่อย่างนั้นพอถามพอถามได้อยู่ครับ
อันนี้พอรู้ ทำเลย
ครับ
เดี๋ยวคนมีความเดือดร้อน
ถามได้
มาหาพระอาจารย์ปานเจ็บป่วยรักษาที่โรงพยาบาลไม่หาย
ครับ
มาหาอาจารย์ปานจะเจรจากับวิญญาณได้
ครับ
ว่าให้เขาจ่ายเท่าไหร่ถือศีลกี่วัน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าตกลงตามนี้ ก็ขอให้ จบถ้าทำสมบูรณ์แบบอ๋อเดี๋ยวช่วยคนได้เยอะตามนี้
ครับ
เดี๋ยวจะมีคนมาแล้วแถวนี้มีบ่อน้ำอะไรเปล่า
ก็มีมี
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มีไหม
ไม่มีหรอกครับอยู่นี่
ยังไม่เคยเห็น
ไม่มีไม่เห็น
แล้วน้ำใช้น้ำจากที่ไหน
ใช้น้ำบ่อบาดาลครับ
ของใคร
ของวัดนี่แหละ
เราขุดกันเองเหรอน้ำมีใช้ทั้งปีไหม
ครับมันเป็นของเก่าครับไอ้เจ้า
แล้วน้ำใช้ทั้งปีป่ะ
ใช้ทั้งปีครับ
ทั้งปีอ่าอ่าอ่านั่นแหละ ตามนี้เดี๋ยว จะให้เป็นอโรคยาสาร รักษาทั้งโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ นี่นี่นี่เขาว่าพวกพระเจ้าชัยรามันกับฤาษีเขา ชอบที่จะช่วยเหลือคนเจ็บป่วย
ใช่ครับใช่
แล้วฤาษีองค์ใดที่อยู่กับพระอาจารย์ปาน
<laughs>
เขาบอกเขาปะ
ไม่บอกครับไม่ไม่ไม่บอกชื่อ
ไม่บอกแต่มีอะไรถามได้ตอบได้
ครับ ถามถามคุยกันได้รู้เรื่องครับ
เดือน แบบว่า ปัญหานี้คืออะไรปู่ฤาษีก็จะมาบอกเหรอ
ครับ
ว่าอันนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ
ให้ไปแก้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับใช่ครับ ก็ต้องถามเขาครับ
ต้องถามเวลาไหนบ้าง
ถาม
หรือได้ทุกเวลา
ถามได้ทุกเวลาใคร
ตอนนี้ก็ถามได้
ใครเดือดร้อนมาก็ถามได้หมด <laughs>
อยากจะรู้อีกนิดเดียว ปู่ฤาษี ที่เคารพ ปู่ฤาษีที่อยู่กับพระอาจารย์ปานมีนามว่าอะไรเออ ตอบที
ท่านมาดันเลยเป็น
อะไรนะ
เป็น
มาช่วยกันฟังหน่อยเด้ ไอ้ไมโครโฟนมีเปล่า นี่นี่นี่ ช่วยบอกน้ำหน่อย
อ่าเป็น
ปู่ฤาษีอะไรเอ่ย
โอ้ ฤาษีเป็นอนันตนาคราช
ปู่ฤาษีอนันตนาคราชอ่า
ฤาษีอนันตนาคราช
อ้าวทีนี้แหละเราจะได้โปรโมทถูกต้อง ก็เท่ากับเป็นพญานาคราชสิ โอ้นี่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 แล้วก็ แล้วก็ยังเป็นภาคฤาษีด้วย
เป็นฤาษีครับ
โอ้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 มีหน้าพากันมา เอาเป็นว่า แล้วเขามีรูปมีทรงอะไรหรือเปล่าเช่นรูปปั้นหน้าตา
มีอยู่ที่กุฏิมองไปจะเห็น
โอ้โหเราไม่มีเวลาที่จะโปรโมทเป็นเรื่องเป็นราว นักข่าวเวลานี้รอแล้วใช่ไหมอ้าวพระอาจารย์ปานขอ เก็บเรื่องนี้ไว้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวมีเวลาให้ลูกศิษย์เนี่ยประสานงานถ่ายรูปต่อไป
ครับ
เราจะได้ไปช่วยโปรโมทให้ที่นี่เป็นอโรคยาสาร
อ๋อ เหมือนที่ไอ้ตรงใต้ต้นไม้ของเราหลวงพ่อ
เหรอ
ใช่แต่อันนี้มีสบงสีเขียว
หมายเดียวลูกศิษย์เนี่ยให้มันถ่ายเลิกแล้วส่งไปเราจะไปช่วยกันโปรโมทตามนี้ไปก่อน วันนี้มีหลายนัดเหลือเกิน